สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
Toyota Vios นะคะ รถเก๋งบ้านๆ มีความทนทานและประหยัดค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ ใช้งานได้สบายอะไหล่หาง่ายค่ะ และราคาไม่แพงด้วยนะคะ กับรถเก๋งบ้านๆ Toyota Vios Vios คันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงค่ะ รถปี ศูนย์ห้า นะคะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เกียร์ออโต้กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว E ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลโดยประมาณนะคะ ประหยัดทุกการเดินทาง ประหยัดทุกการใช้งานค่ะ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาด้วย เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี เอกสารมีครบ รถสภาพสวยไม่มีปัญหาไม่จุกจิกนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรถได้แถวคลองหลวงปทุมธานีค่ะ โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจนะคะ ติดต่อคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้ เน้นติดต่อเจรจาโดยตรงนะคะ และที่สำคัญอยากให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง ในวันนี้ admin ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ